เนาะ เนาะ
บอกว่ามันหนาวคือเยี่ยวหน้าแก้มใหญ่
คันเอานอน คันเอานอนจังซี่อันดิ้นรัวดาดรัวดาดคันเฮาอุ้มใส่มือนี่
ๆหลับ
นิ่งหลับได้บัดนี้
รับ ยามมาแล้ว
บ่ดิ้นเด้
ยามมาแล้วมันยามมาเลยกว่าสิใหญ่นะโอ้ยเตี้ยอันนี้ก็เหมือนหลายหมื่นเด้กว่าแต่น้อยพัดใจนี่
เว้ยบ่ว่าแล้วอย่าเว้าเรื่องเงินหมื่นแล้ว ซั่วสิใหญ่น่ะ
ว่าสิใหญ่ลัดไปใส่ละ มาผูกแขนหลานไป มาแม่
ลัดมันสามารถคิ้วบวย
มาชิวไว้บ่
มันอยู่ใกล้ๆมันสามารถสุดท้ายได้
อันนั้นก็ซุ่มนั่นตัวอันซุ่มพญาข้านแต่เขาซื้อแล้วเขาก็มาถมที่เขาที่สั่ง ห้องแถวให้เขาเช่าเนาะ
สิพอถมแล้วติ
เขาถมแล้วเขาเอาดินมาแล้ว
แม่น เขา ลางคนก็ว่าโอ้เขาคือมีเงินเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานมีแต่ขี้แล้วก็ว่ามันจะเอาเงินไสมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็มันมีเงินมาถมที่เฮ็ดเรือนปานนั้นก็มาใช้หนี้กูเถอะแม่ ตั้งแต่ขายสมบัติขายโลงอิฐโลงหยังกูเฮ็ดให้แท้บาทเดียวก็ยังบ่มาคืนกูจักบาท
เขาไม่ได้นี่เขาถือรางวัลที่หนึ่งกันได้
โอ๊
ข่อยก็สิค่ะถือรางวัลที่หนึ่งข่อยก็สิเฮ็ดที่ตลาดบ้าน
ย
แต่ว่าบ่ซื้อจักเทียลอตเตอรี่
เป็นเด็กดี เป็นเจ้าคนนายคนนะครับ เลี้ยงง่ายๆนะครับ
อะไร
ย่าตัด บ่นอะไรลูก ย่าไง
งาตัดก็สิตัดเป็นจุ่มเลย
หนีบเนี่ยร้าน
นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นแล้ว โอ้ยโกนทีหลัง
แล้วเอาไปใส่กอกล้วยด้วยโยใส่กอกล้วย ยังค่อยอยู่เย็นเป็นสุขชุ่มเย็น ดูนั่นน่ะ ย่าทำอะไร เอาไปให้พ่อหลาน
เอาไป เด้อลูกหล่าเอ้ยเลี้ยงง่ายๆตัวเร็วๆเป็นเจ้าเป็นนายคนให้พ่อให้แม่ได้กินเพิ่งผ้าอาศัยเด้อง่ายขึ้นเนี่ย
เป็นได้ยาเหรอ
เป็นได้ยา
ยา
เป็นได้ยา
ให้ย่า
เป็นได้ยาเด้อลูกเด้อ
ให้ย่า เด้อถ้าเลี้ยงง่ายเด้อจูงงานเขาเมียมเด้อ
อาจ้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 า เวีย
กูตาย
พ่อน
แก้วยาก็ใกล้สิหมดแล้วเฝ้าใหญ่ไว้ร้านสิใหญ่ท่านบ่ล่ะ
พ่อนนี่ท่านได้อยากได้พ่อน
จูงยาเขาแม่มาแล้ว
เหรอ
เออ
เอาปูมาตัดไหม
ใหญ่ยาว
ได้พ่อ ตัด
เอาก็มีหลานก็ไว้หลานก็จูงเขาเมียมให้ผู้ใดจูงเขาเมียม
ขึ้นไปพุ่นเออ
เดี๋ยวเพิ่งบอกยาวปานนั้นเด้อ
น้อง น้องไงน้องน้องเอาชี้ชี้น้องเลย
จ้า
น้อง เห็นหรือยัง